มาตาเรามาเย้ากันเด้รักกันไอ้ยาโว้พี่บ่าวน้องสาวตูกูทูเลิฟโอเคมาตาเรามาเย้ากันเด้รักกันไอ้ยาโว้พี่บ่าวน้องสาวตูกูทูเลิฟโอเค
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักหน่อยแล้วกันนะครับผมรถยนต์หมายแรกทะเบียนกไก่ทอทงเก้าสองเก้าห้าสองศูนย์ครับประจวบคีรีขันธ์กไก่ทอทงเก้าห้าสองศูนย์ประจวบคีรีขันธ์กรุณาช่วยขยับรถให้หน่อยนะจ๊ะ อ่ะช่วงนี้ใครอยากสนุกต่อขอเสียงหน่อยเลย ไปต่อจากช่วงนี้ สิริรัตน์เว้ย สิริรัตน์มาเอาไม้หน่อยจ้าช่วงนี้มาเร็วมาเร็ว
ไม่กูอยู่นี่
ไปโอเค ไป ไปจ้า
เดี๋ยวไป
ผู้ชายแล้วไม่ทอเธอแล้วจะมีความสุขทำแล้วไม่เป็นทุกข์ต่อใจเอาเลยทำไมที่เธอเมื่อแต่เลยแค่เป็นมาแค่แต่พวกพอได้แอบกินแล้วมันอยู่ได้ห้าสิบห้าเลยไม่เคยพอเสียเวลามากมากยังพอแล้วอยากพาเพื่อนพอรอแต่สีลงกระทางไม่เคยพออยู่กับคนเราพวกได้เงินทองเราก็มีไม่เห็นต้องการผู้ชายก็หลอกลาไม่ใช่บ้าไม่ใช่บ้ามีน้องให้เตือนนานนา ไม่ต้องต้องคนเรียกเธอไม่มีพวกได้ไม่ไปแล้วกันไม่ลองนะถ้าไม่มีพวกไม่ต้องต้องคนแล้วไม่มีพวกไม่ต้องกลัวไม่ต้องต้องคนเรียกเธอไม่มีพวกก็ได้ ไม่ต้องต้องคนเรียกเธอไม่มีพวกก็ได้ไม่ไปลองนะไม่ลองนะถ้าไม่มีพวกไม่ต้องต้องคนแล้วไม่มีพวกไม่ต้องกลัวไม่ต้องต้องคนเรียกเธอไม่มีพวกก็ได้
ใครรักนักร้องสาวเราไปเอามาคืนด้วยเร็ว
One, two, three, four.
เหงาเหลือเกิน ไม่มีใครมายืนข้างเลย
ที่เธอทำมาทำของฉันน่ารักชิมิชิมิแล้วที่ก็ไม่มีกันแต่มีอะไรชิมิชิมิมานั่งแล้วเราดิฉันยังทำละลายดูดิดูดิ มันก็ละค่ะมันก็ละค่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทำเป็นมาไม่มาเวียฉันเรียนมาตั้งมองตาหัวใจเลยเลยค่ะเลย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  แต่ฉันก็ลองมองไปหรือว่าฉันจะโดนใจให้ไวให้ไวจะเก็บไว้ที่ฉันเลยนะ ทำเป็นทำมากี่โมงยังได้บอกเราชิมีชิมีแล้วถามว่าเรื่องกี่โมงแล้วยังไปบอกชิมีชิมีบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าดีใจใจดีใจดีมันก็ละค่ะมันก็ละค่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทำเป็นมาไม่มาเวียฉันเรียนมาตั้งมองตาหัวใจเลยเลยค่ะเลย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  แต่ฉันก็ลองมองมาหรือว่าฉันจะโดนใจให้ไวให้ไวจะเก็บไว้ที่ฉันเลยนะ ลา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 
ว่าไงด้านหน้าอย่างเงียบด้านหน้าอย่างเงียบ ไปกันต่อเลยครับผมนะจ๊ะ หลายเพลงเต็มที่ครับคืนนี้กับพวกเราสายลั่นชุมชนเพชรบุรีนะครับ
คนมันเป็นไงกันนะเป็นไงอะนะกินนะกินคนตัวแม่ไม่น้องที่มันนุ่มเท้าที่มันนุ่มลิ้นเรียกที่เห็นเกาหลีมองดูดีดีนึกว่าบอกกินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องออกมาแบบนั้นติดฉันชาลีลามันนักกินยักกินยักยังไม่ทันกินมันเหมือนนักกินเป็นเดียวหันหลังแบบเดียวถูกชักลูกชิ้นต้องดูต้องดูต้องตาต้องตาต้องตาต้องกินบะหมี่โอ้ยยังไงยังไงต้องออกมาแบบนั้นติดแบบนั้นไม่นักที่ชอบนักยืนยังทักไปงูหัวไวประมาณว่าให้ยังไงให้ยังไงเอาได้หัวคืนนี้ไหมอีกได้ไหมอีชิ้นเขาหัวไงก็แล้วใครใครแล้วใครจะกันกับเขาเจ้าที่แรง จ้องแย่งสิ เท้าเอวิตาเขียวมันดูนั่นดูแถวถึงจะสู้มา ก็เลยเลยแลกมันกับเจ ชักชักลีลามันมันยึกยักยึกยักเดี๋ยวไม่ทันกินมันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแม่เดียวดูชักลูกชิ้นต้องดูต้องดูต้องตาต้องตาต้องตาต้องกินบะหมี่โอ้ยยังไงยังไงจะต้องออกมาแบบนั้นที่แต่แต่ไม่ตั้งที่ต้องอายืนทำทางเป็นงูของใครประมาณว่าให้ยังไงให้ยังไงเอาไปตัวนี้ไม่ให้กันไม่ให้ชิดเขาว่าไงก็แล้วใครใครแล้วใครจะกันกับเขาเจ้าที่แรงต้องแย่งสิเท้าเอวิตาเขียวมันดูนั่นดูแถมถึงจะสู้มาก็เลยเลยแลกมันกับเจ
ขออภัยด้วยครับผมนะนักร้องนั่งขี้อยู่ในห้องน้ำนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวนักร้องออกมาแป๊บเดียว โยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออเอา <laughs> ขอบพระคุณด้วยแล้วกันนะครับผม
เออ ฝ่าจะจบได้กูรอเป่านกหวีดหมดปี้หมด
เป็นไง <laughs> เออขอบคุณเครื่องเป่าด้วย นกหวีดนะครับ
<laughs> อ๋อเหรอ
โอ้โหสุดยอดเลย ที่ท้ายนะครับผมนะเป็นซิงเกิลเก่าๆนะครับผมในยุคสบายดีทีวีด้วยนะครับ
ครับ โอ้โหสบายดีทีวี
<laughs> เคยดูป่ะสบายดีทีวีเคยดูไหม
อ่ะฮะ เกิดไม่ทันนี่
แล้วทันเกิดทันที่เกิดก่อนกูเนี่ยแหละ
เหรอ
เออ
ไม่รู้ที่บ้านกูไม่มีทีวี
มีแต่อะไรโทรทัศน์
ฮะมีแต่
<laughs> กูรู้กูรู้ ครับผมมาชุดมารอบครับในรูปแบบว่าร่วมสมัยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ ทยอยกันลงนะครับเคลียร์ไปดีสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับหมดชุดมารอบวันนี้โอ้โห
ครับผม
พุ่งเกียร์แล้วตื่นเต้นเล่นมาหลายงานแล้วก็ตื่นเต้นอยู่นะครับผมเพราะว่า
ครับผม
พี่น้องมีรักนักรำมากมายกันเลยทีเดียวนะครับผมขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะ
นะก็ทุกๆทีมงานกันเลยครับผมนะฮะที่มาร่วมสานกันในค่ำคืนนี้ครับผมนะฮะไม่ว่าเป็นทีมงานของ พี่สาวจากนาหุบกระพงนะฮะแล้วก็ทีมงานจากตลดหลวงแล้วก็ทีมงานจากบางแก้วนะฮะ เจนิดนะฮะกับพี่น้องบางแก้วด้วยครับผมนะครับแล้วก็ทีมงานของพี่มนพนะครับผมแล้วก็พี่ๆนะฮะยูทูบเบอร์ทุกท่านนะฮะแล้วก็ทางด้านของลุงตีหมอซออ้วนจากผักสดบ้านแหลมนะครับแล้วก็หมอนะนะฮะทุกๆทีมงานเลยนะครับผมจากชะอำจากหัวหินก็มา นะฮะจากราชบุรีก็มานะฮะต้องกราบขอบคุณด้วยกับพี่หนูนะฮะบ้านลาดนะครับผมนะฮะทุกๆทีมงานเลยนะถ้าว่าบอกนี่ก็คงจะไม่หมดนะครับคืนนี้มากันมากมายขอบพระคุณครับนะสำหรับด้านของนะร้านบิ๊กบูมหมูกระทะครับผมที่ร่วมสนับสนุนทางด้านของนะน้องๆนางรำมาอีกหนึ่งคณะมาช่วยกับทางด้านของวัดหนองแขมนะฮะอีกหนึ่งคณะด้วยกันต้องกราบขอบพระคุณด้วยครับผมแล้วก็รางวัลอ้าว
โอ้โห
นักร้องกูมาแล้วไปแอบขี้ที่ไหนมามึง
ไม่ใช่มันเขาเป็นรอบโชว์ของนักโจนเขา
อ๋อเหรอ
ไปโชว์อยู่นู้นน่ะ
โอ้โห
แน่และตัวแค่ก็นางรำเลยนะ
<laughs> เออ
ไอ้โจนทีหลังมึงแต่งชุดนางรำด้วยดิ
เออก็ดีเหมือนกันครับท่าน
เฮ้ยมึงจริงแต่ตังติดเต็มตัวเลยทีเนี้ยมึงเชื่อกูเลย
นะครับผม ถ้าใครอยากเห็นนะนักร้องสาวเราแต่งตัวบ้าๆนะขอเสียงดังๆหน่อยครับ
ไอ้แม่งมีมี
มีไหม
มึงต้องเอาแล้วโจน
งานหน้าจัดไปครับผมนะเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกนะวัดท่าซิกครับนักร้องสาวเราจะแต่งตัวแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่วันนี้
เอาโอเคให้โอกาสให้โอกาส
เออเดี๋ยวให้โอกาสแกวันหน้าวันหน้ายี่สิบหกจะเจอแน่นอนครับน้องจูนจะใส่ชุดแบบนะไม่ว่าเซ็กซี่เลยนะ
เซ็กซี่เซ็กซี่
เดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอใครมั่ง
ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวขอเป็นเสื้อน้องโบกระโปรงพรพรหม
อ่า ได้ได้ได้
เออ
ได้ได้โอเคโอเครองเท้าเอารองเท้าได้ไหม
ได้เลย
รองเท้ามีแล้ว
เอาโอเคโอเค
รองเท้าของแต่ง
เดี๋ยวถ้าไว้จูนแต่งนะเดี๋ยวกูจะพี่ปุ๊กขอชุดพี่ปุ๊กหนึ่งชุดแต่ผมแต่งด้วย
อย่าอย่าอย่าไม่เอา
ฮะ
อย่าอย่าไม่เอาเขา
อ๋อไม่ อ๋อไม่อยากคุยคนแก่ใช่ไหม
อ่ะรอบนี้สนุกกันต่อครับผมซิงเกิลใหม่ๆจากพี่เวียงนฤมลครับเด้งดึงเด้งดึงกันหน่อยเลย
เอ้าชาเฮ้ยเฮ้ย ไปกันต่อเลยครับผมเด้อ
ตามหา ตัวงานก็บ่เห็นต้องทำใจเย็นๆก็ยังไม่เห็น นายบอกคำว่าเดิมน้องบอกไม่มีชาน้องหักเป็นใจลายแต่เจ้าจะไปไม่เห็นอายมาบางทีสิ่งไอ้ก็ยังตามหาที่เราไปทั้งชิงจ้าก็ยังแนมหาบ่พอ ใจใจเทจนว่าอยากเป็นแต่เธอจะรอหากบ่อยากเห็นไปเปิดไอ้มาลอ ไอ้น้องอยู่ข้าง นั่งดักอยู่ข้างสไลเดอร์นั่งดักอยู่ข้างสไลเดอร์กำลังมาเจออยู่ข้างเวทีอะเด้งดึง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  ตกตะลึงละอายมีคนแล้วกูและโชว์แล้วแล้วใส่ใจแป้วให้พอเขาเจ็บชะเราเขา น้องยืนดูอยู่ข้างลึกตกตะลึงน้องมาคนหนึ่งสัญญารักเธอไม่เห็นได้ ไม่เลย
อะไรเหรอพี่ดี ยาอม นักร้องปากเหม็น
ตามหาเจ้างานกับบ่เห็นเลยน้องต้องใจเย็นใจยังไม่เห็นเลยนายตอบคำคนอื่นน้องบอกว่าเห็นมีใจน้องใจเย็นใจลาย